สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เอฟ บี สี่พัน มานำเสนอครับ ตัวนี้ ราคา สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ที่ สองพันสี่ ดี ไอ วาย ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชุดนี้นะครับใช้ขับโลแล้วก็กลางแหลมนะครับ เบส หก ดอกแน่นๆ อิ่มๆ จุกๆ เลยนะครับ แท่นนี้ สิบแปด นิ้วนะครับ หรือว่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เล่นได้ครับแท่นนี้ ส่วนแท่นนี้กลางนะครับ แปด ดอก ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง สิบห้า นะครับ ใส่ได้เลย เป็น ดี ไอ วาย รุ่น สอง นะครับ ดี ไอ วาย ตัวตัว สอง จะมี ดี ไอ วาย จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม สาม รุ่นสำหรับ ที สองพันสี่ ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ สอง ดี ไอ วาย สอง นะครับ ถ้า ดี ไอ วาย หนึ่ง ก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดี ไอ วาย สอง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จะเพิ่ม หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทความแตกต่างก็จะห่างออกไป ถ้า ถ้า ดี ไอ วาย หนึ่ง ก็หม้อแปลงจะเล็กกว่านี้ แรงจ่ายนี้ครับ เอฟ บี สี่พัน ตัวนี้ มีรุ่นเดียวนะครับ แบบเดียว สเปคเดียวเลย ใส่ระบบป้องกันมาเต็มลำนะครับ ตัวนี้ กำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ เท่านี้ที่เขียนไว้ อันนี้เป็นโมเดลรุ่นเฉยๆนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละโมเดลจะเขียนไว้คือจะไม่ตรงนะครับ แต่จะตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์การใช้งานของทุกๆท่านนะครับ เช่นแท่นนี้ต้องการนำไปขับเบส สี่ถึงแปด ดอก แปด ดอกนั้นโครงปั๊ม แปด ดอก โครงที่บอกว่าโครงปั๊มก็คือ วัตต์ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ต่อดอก หรือ แปดร้อย หกร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อดอก แท่นนี้ขับได้ แปด ดอกนะครับ แต่สำหรับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขึ้นไป ขอแนะนำที่ หก ดอกครับ ภายในครับ ผมยัดมาให้เต็มที่เลย ไม่มีกักนะครับ แท่นนี้เพียง สองหมื่นสองพันแปดร้อย ความสูง สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แท่นนี้ สองแท่นนี้ความสูงจะเท่ากันนะครับ สี่จุดเจ็ด ก็จะสามารถวางหม้อแปลงที่มีกำลังถึงเกือบเกือบ สี่สิบ แอมป์นะครับ ถ้าจับต่อลูกนะ ถ้าคำนวณตามเบอร์ลวดนะครับ เกือบเกือบ สี่สิบ แอมป์ต่อลูกที่ผมยัดเข้าไป แต่เวลาช็อตกระแสหรือว่าโหลด test กระแสเนี่ย สี่สิบ แอมป์ไม่พลาดครับ ผมยัดเต็มที่ ดูได้นะครับหม้อแปลง แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไงแล้วครับ ใส่เต็มที่ครับ ไม่มีรูไม่มีรอยแยกนะครับ ตรงนี้ ใช้เครื่องบีบอัดนะครับ ถึงจะยัดเข้าไปได้ ยัดเบอร์ใหญ่สุดเท่าที่จะยัดได้ และสนามแม่เหล็กใช้เหล็กดีสุดเท่าที่จะหาได้นะครับ ที่จะเอามาใส่นะครับ ตัวนี้โอเค เอส สิบสี่ อันนี้ไม่โกงกัน แต่ตัวนี้เหนือกว่าครับ ผมบอกท่านเลยนะ แต่เหล็กจะเกรดไหน คุณภาพอะไรก็ค่อยไปศึกษากันเอานะครับ แต่สำหรับ full bridge หรือระบบขับเบสเนี่ย ผมจะเน้นมากนะครับ เพื่อให้ได้ความถี่ต่ำๆอัด สนามแม่เหล็กดีๆนะครับผม คัดสรรมาให้ท่านแล้ว ส่วนขับกลางนะครับไม่ต้องกังวลที่เป็น อี ไอ แล้วจะมีม่านหมอกนะครับผมได้แก้ไขแล้วนะครับ เรื่องทิศทางของสนามแม่เหล็กหรืออื่นๆนะครับซึ่งมีความลับซ่อนอยู่ข้างใน ผมได้ปรับปรุงแล้วครับรับรองใสสว่างชัดเจนอย่างแน่นอนครับ มีหลายอย่างที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าท่านติดตามอยู่ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ผมได้พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้อัปเดตว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับแต่ ไม่มีหยุดนะครับ เพื่อความคุ้มค่าของทุกท่านนะครับเพื่อการตลาดที่ผมจะสามารถต่อสู้นะครับในเรื่องของการตลาดเรื่องคุณภาพนะครับ กับค่ายอื่นๆได้นะครับผมให้ท่านเต็มที่ เท่าที่ผมจะสามารถให้ได้ ราคานะครับท่านลองวิเคราะห์ดูแท่นนี้เพียง สองหมื่นสองพันแปดร้อย ท่านลองดูนะครับ ถามว่ากำลังวัตต์เท่าไหร่ ห้าพัน วัตต์อัพนะครับ มาวัดมาจับกันได้ที่โรงงานที่บ้านผมได้เลยนะครับ ผมวัดให้ท่านดูได้เลย แท่นนี้ขับกลางได้แปดดอกจริงไหมเอาไปทดสอบเอาไปลองได้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รับได้ครับ งบประมาณนี้ผมให้ท่านได้ขนาดนี้นะครับ ลองไปวิเคราะห์กันดูสำหรับคนที่จะเล่นงานนะครับสองแท่นนี้นะครับ อยู่เลย ท่านออกรับงานเครื่องไฟนะครับงานดนตรีชุดเล็กๆนะครับ รับรองเอาอยู่แน่นอนครับแท่นนี้ เสียงกลางให้ให้เล่นดอกอ่าสามร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับแท่นนี้นะ ท่านจะลงข้างละสามข้างละสี่ผม ไม่ว่านะครับใส่ไปได้เลย ส่วนแท่นนี้ท่านจะลงสี่ดอกก็คุยกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าโอมทุกวันนี้ลำโพงทุกวันนี้ต้องยอมรับนะที่เขาทำมาเราต้องต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับ ส่วนสามดอกยัดเข้าไปได้เลยครับ ผมมีระบบป้องกันหลายอย่างนะแต่ผมก็ ไม่กล้าที่จะการันตีว่าแปดดอกนั้นจะเล่นได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าราคานี้ ที่จะให้อัดแปดดอกเนี่ยก็ยากสำหรับแอมระดับนี้แท่นนี้ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับผมยัดให้เต็มที่ได้เท่านี้นะครับให้ท่านได้เท่านี้จริงๆราคานี้ก็ถือว่าถูกสุดแล้วนะครับ ถ้าดูจาก ราคาในท้องตลาดทั่วไป ผมว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าทุกอย่างอะไรทุกอย่างปรับขึ้นราคาหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้ว แต่ผมยังขายราคาเดิมนะครับมีเพียง ตัวเล็กๆนะครับตระกูลหกร้อย แปดร้อยพวกนี้ผมต้องปรับราคาขึ้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมให้ท่านอย่างคุ้มค่าอย่างแน่นอนแต่แท่นนี้ ผมสงวนสิทธิ์ไว้ สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่าเดิม รุ่น ดี ไอ วาย ถ้าอยากไม่ถ้าถ้ายังมั่นไม่มั่นใจว่าพอหรือไม่พอ สั่งผมได้นะครับมีถึง step สาม step สามก็ไม่ต้องพูดถึงไล่ๆที่ สี่พัน แล้วครับ ลองดูครับสนใจท่านไหนทักหาผมได้ผมเอกอนันต์ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สวัสดีครับ